แหมเวทนาเจ้าจักเวทนาบ่
เวทนาสัญญาสังขาร
เวทนาคือหยัง
เวทนา
คือความพอใจสุขทุกข์ สัญญาคือหยังจำได้ไหมลูก
จ้ะ
สังขารคือหยัง การเคลือบการปรุงแต่ง การเอาสังขารมาสู่สังขารและแยกสังขาร วิญญาณคือความเห็นในรูปในรูปล้วนทุกรูปทุกรูปนั่น แสดงอาการจังสั้นจังสั้น นี่คือน้ำซีมันติ บวกเข้ามากันเนี่ยแยกวิญญาณบัดแยกรูปบัด เข้าใจว่าเนี่ย แต่ยังบอกให้ฟังเนี่ยว่า แมว แมว แมวเนี่ยแมวน้อยโอ้แมวน้อยมันเป็นสี่ทีโอ้ตัวน้อยมันต้องเสียงสี่ที มันก็เอารูปนี้นะกับเสียงนี้เนี่ย มาเป็นสัญญาเป็นสัญญารูป แมวแมวเอาอันนี้เป็นแมวไงตัวนี้ไหมเสียงนี่สิมันเอาไปใส่สัญญานี่ เข้าใจว่า สังขารแมวสังขารแก่สังขารอ่อนสังขารกลางไม่เป็นสี่สี่ แมวจะเสื่องหมูจะเสื่องมันอาการจังสี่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 สี่มันจะแยกสัญญาออกมาแต่ เข้าใจป่ะ น้ำสีมันแยกมาเนี่ยแยกมา นี่คือขันหานี่คืออุปทานขันธ์ที่เรียกว่า เป็นหัวนกแก้ว หัวล้านก็เนี่ย แม่นวะ ผมปงเลยเนี่ยมันหันข้างในเนี่ยแล้วอ่านไปมา
มันหันไปหันมาแล้ว
มันนี่เจ้าของเห็นด้วยบัดเนี่ยเห็นปั๊บโอ้กูเห็นเลยนะ ก็กูจะใส่บัดเนี่ยอุปทานรูปอุปทานวิญญาณมันละเห็นเลยบ่เป็นกูเด้แต่ว่าเฮียน รู้ว่ากูรู้นะกูคืออย่างนั้นคือตัวกูนะแต่ว่ากูเป็นของสังขารเนี่ยแต่ว่าหังบ่ แต่ว่าหังเป็นกูเนี่ยแต่ว่าบ่มีกูแต่ว่ากูแต่ว่า สมมุติมันเกิดจากกูเนี่ย บ้านนี้มันก็หันไปหันมาไปบ้านนี้ก็
มองมองมองหาไง
มองหาแล้ว
มองตามเสียง
ฟังเสียงอ่ะไปมากอ่ะเห็นได้แล้วบัดเนี่ยพอเห็นแล้วบัดเนี่ยพอเห็นปั๊บเนี่ย เห็นพอเห็นปั๊บว่าความเห็นนั้นน่ะแตกต่างความเห็นแล้วบัดเนี่ยความเห็นนั้นน่ะรูปเห็น เนี่ยบัดเนี่ย เห็นแล้วรูปบัดเนี่ย รูปเห็นแล้วรูปแข็งเนี่ย ความเห็นของรูปต่างหากเนี่ยลูกล่ะ ความเห็นของเสียงตาหูจมูกลิ้นกายต่างหากเนี่ย ขันหามต่างหากเนี่ย มันคนละขันเนี่ยเข้าใจว่า รูปเห็นกัน พุทรูปเห็นปั๊บพลิกปั๊บก็เห็นแต่ละตาว่าแล้ว
ให้น้ำคุณแล้ว
เห็น สัญญาใช่ไหม สัญญาพอสัญญาปั๊บอะ ความยึดมันถือว่าเนี่ยเป็นเวทนาบ่ล่ะสัญญาใช่ไหมล่ะยึดแต่ละบัดเนี่ย ว่าอยากให้พัดพากในบัด
อยากให้ไปจากเถอะ
ปันเนี่ย แม่ก็สำคัญเนี่ยบัดเนี่ยเห็นลูกให้ ใช่เสร็จแล้วล่ะ ยิ้มมาแล้วบัดน่ะ
แม่น
กินอีกอ่ะ นั่นเท่าไหร่บัดน่ะ ใส่เท่าไหร่บัดน่ะ เมียใครกันหิวอีกอ่ะ
ไปหาแม่อีกแล้ว
เนี่ย เอาไปมากอ่ะ สังขารแข็ง สังขารเกิดเป็นตัวตนกันมา ย่างได้เสร็จแล้ว ย่างแล้วเวลาสังขารแข็งแกร่งก็เต้นได้แล่นได้ตัวแบบ ปากก็แข็งตาก็แข็งหูก็แข็งหูแข็งกันเห็นแล้วก็ไปแข็งกัน เริ่มจับจุดแล้วบัด เริ่มจับจุด น้ำที่เริ่มจับจุดได้บัด ตาเห็นรูป เขาเห็นเสียงเสียบัด เจ้าเห็นจิตเรียนในรถแต่มันน่ะ โอ้ เขาถอดปักเทียม โอ้ปักเทียมเป็นหัวอย่างสั้น หัวขาวๆคือหัวบัวแต่ว่าสีขาวๆ มันน่าถือพัดน้ำมันกินสิ กินสิ กินน้ำมันหมูกับกินหัวกระเทียมมันสิ
แตกต่างกันกับทอดหอมอยู่เด้
แตกต่างกัน สัญญามันตีสัญญาแตกกันหมดสัญญาน้ำสีเดียเวทนาสัญญาจากการวิญญาณน้ำสีมันจะว่า มัน เอาขึ้นมาเป็นอะไร บวกกันสิว่าแยกกันว่าเอียงเป็นอย่างไรกันเข้าใจว่า มาแยกสัญญามาแยกเวทนาแยกสัญญาแยกวิญญาณน้ำสีสมมติแยกรูปออกจากกันเพราะเป็นรูปสัญญาใครเข้าใจว่าอะไร เข้าใจว่า เมียใจเข้าใจบ่
ก็ใจดี